ว่ากันด้วยเรื่องของเงินหมื่นกันหน่อยใครอยากเป็นเศรษฐี
ค่ะ ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ไม่อยากเหรอ
ฮะ
ไม่อยากเหรอถอด
คุณหมุนฝันนะ
อย
ใจแล้ว
ไม่ตอบรับเลยอ่ะ
ากรอให้พี่อุ้มตอบไง
เมื่อเช้าคุยกันถอดใจบอก 5,000 ก็ยังดี
โอ้ย
ตามคุณจุลพันธ์เขาว่าเลย
<laughs> รอเฟส 2เหรอ
บอกว่า
ทำไมอ่ะ
พูดอะไรดูเงินเก็บในบัญชีก่อน จะผ่านเกณฑ์ไหมก่อน
เพื่อนเขาได้ไปหมื่นแล้ว
เอาคุณผู้ชมเงินหมื่นสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะได้แบบอาหารมื้อนึง
อืม
โอมากาเสะใช่
อืม
อืมอืม
ไหม บางท่านอาจจะได้เป็นเหมือนกับกระเป๋าใบจิ๋วๆใบหนึ่งแต่สำหรับหลายครอบครัว
ค่ะ
เงินหมื่นคือเงินที่เขาบอกกับนักข่าวแล้วว่า ไม่เคยแตะเลยนะไอ้เงิน
ไม่เคยได้จับ
เออ
เป็นปึกไอ้แบงค์พัน10
เลยอ่ะ
บางคนนะ
ใบไม่เคยแตะเลยนะ
ได้เงินหมื่นมาเอามากอดอะเราเห็นภาพเขาเอามากอดบางคนน่ะ แบบดมยาดมอะเป็นลมเลยนะดีใจอย่างนั้นน่ะ
แต่กอดก็ต้องบอกว่ากอดได้ไม่นาน
ไม่นาน
เพราะว่ามันมีเจ้าหนี้ยืนเท้าสะเอววีนรออยู่เมื่อไรจะคืนนี่ เดี๋ยววันนี้พี่น้องคนไทยอีก4 ล้านกว่าคนจะได้รับเงินหมื่น ง่ายๆท่านก็ได้รับโชคตามเลขลงท้ายหมายเลขบัตรประชาชนของท่าน
ค่ะ วันนี้1 2 3นะ
ก็ถ้าเกิดวันนี้รวมกับเมื่อวานนี้ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวจะมีคนได้รับเงินหมื่นแล้วเนี่ย7 ล้าน เช้านี้ภาพคงจะไม่ต่างจากเมื่อวานนี้ที่ไปออกดเงินกันอยู่หน้าตู้ ATM นะบางคนก็ทยอยกดมีหมื่นก็กดทีละพันทีละ500 บางคนก็บอกว่ากดเลยเดี๋ยวเขายึดคืน
อืม ค่ะ
เอามาก่อนเลย10,000เอารวดเดียวเลย เมื่อวานนี้มีครอบครัวหนึ่งคุณเหมือนฝันบ้านมี4คนกะไปกด
ค่ะ
40,000 ได้อยู่ 20,000 อีก
อืม
อ้าว
2คนเลขบัตรประชาชนยังไม่ผ่านไอ้ที่จะได้เมื่อวาน
อ๋อต้องรอวัน
ต้องรอวันเขาบอกเดี๋ยวรอให้ครบ4คนนี้ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปกดทีเดียว ชาวบ้านดีอกดีใจบอกการโอนเงินของรัฐบาลตอนนี้มันถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะเหมาะเหม็งเหลือเกิน ทำไมล่ะป้าก็เศรษฐกิจมันกำลังแย่ ภัยพิบัติมันก็กระหน่ำหลายพื้นที่บางคนบอกตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเคยได้จับเงินหมื่นเป็นครั้งแรกน้ำตามันรื้นเลยไอ้หนูเอ้ย ชาวบ้านบางคนถึงกับน้ำตาไหลออกมาได้เงินมาจุนเจือครอบครัวนะครับ
ป้าจะไปทำอะไร
มีหลายอย่างเลยค่ะซื้อของที่ใช้จำเป็นของใช้ในครัวเรือนแล้วก็เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
นานแล้วยังที่ป้าไม่มีเงินหมื่นเนี่ย
ดีใจมาก ไม่เคยมี ไม่เคยมี
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคย
มันไม่เคยมีได้ถือแบงค์พันเลยค่ะ
อู้ดีใจหลาย
ดีใจหลาย
เออสิมาหับเงินนอนก็บ่หลับพุ่นนี้นี่
โอเค เตรียมตัวมาตั้งเมื่อคืนนี่
เตรียมตัวต้องมื้อคืนน่ะนอนบ่หลับจังว่าเบิ่งข่าวก็โอ้ยเขาก็ไปซื้อเนื้อยืนเนื้อกินก็ไปเฮ็ดทั้งธุระที่เฮาสิบ่ได้เฮ็ดนี่แหละค่ารถค่าลาปลูกของ
เนี่ยบางคนเขาก็ตื่นเต้นไง
เออดีใจจริงๆอะนะ
รอเงินหมื่น
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเลยนะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นในหลายที่พาไปดูชาวบ้านที่กาฬสินธุ์กันบ้างไปที่ตู้
อืม
ATM บ้างไปกันที่ธนาคารบ้างกันให้พรึบพรับคือบรรยากาศคึกคักมากโดยเฉพาะที่ธนาคารธกส.ชาวบ้านบอกโอ้รับเงินอย่างนี้ฉันยิ้มกว้างและตื่นเต้นดีใจอยากให้มีโครงการแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ
อุ้งอิงเอ้ยนายกแห่เป็นไปโดนโดนเด้อนายกเด้อที่ซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องประเทศชาติ ได้มีอยู่นี่กิน อย่าให้เพิ่นคือเพิ่นเว้าเลยล่ะเด้ออย่าให้เพิ่นได้ไล่ออกเด้อลูกเด้อ
คุณยายอย่าให้เพื่อนได้ไล่ออกเพื่อนไหน
ค่ะ อืม อืม
จะไล่นายกออก
อืม
นี่ว่าอย่างนี้อยากให้อยู่กันแต่ว่าเดี๋ยวคุณยายก็ใช้เงินก้อนนี้ก่อนนะ10,000 นี่เอาไปทำอะไรดีนะ
ค่ะ ค่ะ ลงใต้ไปที่จังหวัดสตูลค่ะชาวบ้านหมู่1ตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองสตูลบอกว่าเงิน 10,000 บาทเนี่ยแหละความหวังของชีวิตเลยเรื่องอาชีพอีกนะเพราะว่าเจอมรสุมใช่ไหมคะทั้งฝนเอยลมแรงบ้านเนี่ยพังเสียหายตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่ไปอยู่กับญาติ
เรือก็ออกไปหาปลาไม่ได้
เครื่องมือทำประมงถูกทะเลซัดไปหมดแล้วอยู่ในสภาพสิ้นเนื้อประดาตัวตั้งใจเลยว่าเนี่ยได้เงินหมื่นนี้มานะ1จะซ่อมบ้าน2จะไปซื้อเครื่องมือทำประมงหาเลี้ยงครอบครัวต่อไปค่ะ
ค่ะตามร้านค้าร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าคนเต็มร้านนะยิ่งร้านไหนอยู่ใกล้ตู้ ATM นี่ก็บอกโอ้ได้รับอานิสงส์ชาวบ้านนี่เดินเข้าออกกันทั้งวันเลยคุณผู้ชมส่วนตลาดสดนี่คลึกครื้นยิ่งกว่าค่ะวันก่อนๆชาวบ้านได้เงินใช่ไหมคือก่อนหน้านี้เราบอกว่าเอ๊ะลูกค้าหายไปข้าวของผักมันขึ้นราคาใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าชาวบ้านไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งที่ตลาดนะคะกักตุนเก็บเอาไว้อันนี้เป็นภาพของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ
ทันไหมเนี่ยคุณทันไหมเครื่องซักผ้า2ถังอ่ะบ้านมีไหมซักถังหนึ่งแล้วก็ปั่นถังหนึ่ง
ที่ตลาด ฮะ ทาน ฝาบน ยกขึ้นมาข้ามมาอีกฝานะมาอีกฝาหนึ่งนะอันนี้ที่ตลาดไปดูหน่อยไข่ไก่เอ้ยข้าวสารเอ้ยเนี่ยค่ะคึกคักนะคะบางคนบอกว่าก็เอาไปลงทุนแหละเล็กๆน้อยๆทำพรมเช็ดเท้าขายต่อยอดเงินที่ได้มาบางคนรีบเอาไปใช้หนี้เหมือนกันทีนี้ทีมข่าวของเราคุยกับเจ๊เอ๋เจ้าหนี้สายโหเจ๊เอ๋บอกว่าเนี่ยภาพเนี่ยมันสะท้อนเลยนะคนไทยมีปัญหาเรื่องปากท้องเจ๊เอ๋แนะนำรัฐบาลด้วยว่าทบทวนโครงการดีๆพยายามช่วยเหลือคนยากคนจนให้เขาลืมตาอ้าปากได้ในระยะยาว
ค่ะ
ก็เหมือนกับถ้าหว่านเงินเอาเงินไปเขาไปใช้จ่ายหมดก็หมดตัวเหมือนเดิม เจ๊เอ๋คงหมายถึงว่าทำยังไงถึงจะให้เขาลืมตาอ้าปากมีการมีงานทำแล้วก็อยู่กันไปได้แบบยาวๆ
ค่ะ
เอาคราวนี้เขาคาดการณ์ว่ามันจะเกิดพายุหมุนเศรษฐกิจจากไอ้เงินก้อนนี้เนี่ยสักเท่าไหร่ในล็อตนี้เนี่ย
140,000 ล้านบาทเมื่อวานเนี่ยจะว่าไปก็มีคนผิดหวังสักประมาณ 93,000 กว่าคนนะก็เป็นกลุ่มคนพิการที่ถูกตัดสิทธิ์ค่ะไม่ได้รับเงินจากรัฐบาลรอบแรกเพราะข้อมูลไม่ครบถ้วนค่ะรัฐบาลก็ย้ำสามารถตรวจสอบหรืออัปเดตข้อมูลได้จนถึง3
ค่ะ
ธันวาคมปีนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ดำเนินการอันนั้นเนี่ยถือว่าสละสิทธิ์ว่าคุณเนี่ยจะไม่รับเงินหมื่นแล้วนะ
ดังนั้นก็ ถ้าท่านเป็นกลุ่มผู้พิการอยู่แล้วท่านยังไม่ได้มีบัตรผู้พิการท่านยังไม่ได้เข้าระบบท่านก็ไป จัดการอะไรให้เรียบร้อยพูดแบบนี้นะเกือบแสนคนเหมือนกันนะเพื่อที่ท่านจะได้รับเงินหมื่นในรอบถัดไปเขาโอนให้ทุกวันที่22อีก3ครั้งรีทรายเนี่ยอีก3ครั้งถ้าพ้น3ครั้งนี้ไปแล้วเขาถือว่าท่านไม่ประสงค์จะรับเงินหมื่นแล้วคราวนี้เฟส2 เหมือนฝันเรามาว่ากันด้วยเรื่องเฟส2ของเราที่ตั้ง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ความหวัง
ความหวังกันเอาไว้ว่า แล้วคนอื่นๆล่ะที่ไม่ใช่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ใช่ผู้ที่เป็นผู้พิการ คนไทยที่อายุ16ปีขึ้นไป
อืม
ที่จะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็รออยู่จะยังไงเมื่อวานนี้ก็เหมือนจะมีข่าวร้ายจากทางคุณจุลพันธ์ถูกไหมท่านรัฐมนตรีช่วยคลังท่านออกมาบอกแล้วว่า
ค่ะ
ไอ้หมื่นนี้อาจจะไม่ได้แต่มันก็ลดฮวบฮาบเหมือนกันนะ
อืม ครึ่งหนึ่ง
อาจจะสัก 5,000 ไหมนะเพราะว่า รัฐก็ต้องแบ่งเอาเจียดเอางบประมาณส่วนหนึ่งไปกระตุ้นเศรษฐกิจด้านอื่นๆบ้างนะโดยเฟส2เนี่ยเดี๋ยวจะตัดความซ้ำซ้อนของกลุ่มคนที่เคยได้รับเงินหมื่นไปแล้วออกจากคนที่ลงทะเบียนมีคนลงทะเบียนผ่านทางรัฐมาประมาณ36ล้านคนเนาะ
ค่ะ
ถ้าตัดกลุ่มนี้ออกไปเนี่ยสัก10ล้านคนก็จะเหลือตัวเลขประมาณสัก26ล้านคนก็ดูจากเงินงบประมาณแล้วอาจจะเหลือสักหัวละ 5,000แต่ก็ไม่ใช่ว่า26ล้านคนจะได้หมดนะเพราะบางคนลงไปก็อาจจะไม่ผ่านเกณฑ์เขาแต่ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับจะทำยังไงกันได้
อืม ค่ะ
แต่ก็เป็นห่วงนั่นแหละปัญหาว่าระยะยาวเดี๋ยวเงินหมื่นหมดมันก็คงหมดไปแหละ
ค่ะอืม
เดี๋ยวก็กลับไป สู่ลูปความ อยากได้เงินอ่ะมันก็แบบอยากได้เงินมาช่วยอ่ะเดี๋ยวรัฐบาลก็ต้องจ่ายอีกทำไงให้มันยั่งยืนกว่านี้เหมือนที่เจเอว่าแหละ
อืม อืม มันจะใช่พายุหมุนทางเศรษฐกิจตามที่รัฐบาลตั้งเป้าเอาไว้หรือไม่นะคะแต่ว่าแน่นอนตอนนี้ประชาชนหลายพื้นที่เดือดร้อน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ